สวัสดีครับ
ครับ
น้านาย family ครับผมสวัสดีตอน ค่ำๆนะฮะ ตอนดึกๆครับผม ในเวลาเกือบ เกือบสามทุ่มแล้วครับผม
ไม่ได้กินหมูกระทะ
เออเข้าไป ในห้องแล้วนอนไม่หลับครับผมอากาศร้อนมากครับวันนี้อากาศร้อน สามสิบ สามสิบเจ็ดองศา วันนี้รู้สึกว่าอากาศร้อนร้อนก็ทุกวันครับร้อนอบอ้าว เหงื่อไหลครับอยู่ อาบน้ำสองสองครั้งนะครับ เหงื่อไหลอีกแล้ว
หนึ่งครั้งยังไม่ไหล
ก็เลยต้องย้าย จาก
ถิ่นฐาน
ถิ่นฐานการนอนครับมานอนอยู่ข้างนอกบ้านเลยครับผม
ไม่ได้กิน
เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนครับเตรียมตัว
ไม่ได้กินหมูกระทะ
เออ มามา
พวกเราไม่ได้กินหมูกระทะ
ไม่ได้กินหมู
โอเค ทะยานสู่ท้องฟ้า บูใหญ่มาก
นี่ตรงนี้ตรงนี้วาง วาง
ข้าง บูใหญ่มาก ใหญ่มาก
นี่แหละ
มักมักมัก
ปวดเอวอีกแล้วไม่ร้อนกับปวดเอวมีสองอย่าง
ใช่ เหนื่อยก็ทนหนาว ก็หนาวหนาว
หนูไปเอาหมอนมา
เอาหมอน
หมอนสองคนนั่นแหละ
น้องหมอนนอน
นี่นี่ก็พอ นี่ไหม นอนนอนเป็นเพื่อนนะหมา เป็นเพื่อนโตโต้ อืม อืม ขึ้นลา หมีภูขึ้นลาครับ
มีเอง
โอ้ ครับเมื่อกี้ก็ไป ส่องแมงจีซ้อนมาครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานแมงจีซ้อนนะครับว่าเยอะขนาดไหนกัน นี่ เมื่อกี้ไป
ทะยานสู่ท้องฟ้า
ไปส่องแมงจีซ้อนมาครับผม ดูผลงานครับ ดูผลงานแมงจีซ้อนนะครับผม
แมงจีซอน
แมงจีซ้อนรอดู นี่ครับโอ้
ว้าว อะพี่
เป็นผุแล้วครับ
อะ พี่อะ
นี่ไปจับเมื่อกี้ครับไปจับเมื่อกี้
อำพ่อไปตอนไหน
ไปเมื่อกี้เองไปเปิด
หนูอยากไปด้วยอ่ะ
หนูยังไปเล่นอยู่บ้านอาโชเลย นี่ครับผลงานครับเป็นยังไงบ้าง
ว้าว เยอะมาก
เยอะไหม ตัวเป็นๆเลยครับแมงจีซ้อน ไปล้างล้างแล้วก็ทอด
เป็นนะ นี่ เนี่ย
ล้างแล้วก็ทอด
เยอะมาก
ปิดไว้เดี๋ยวมันบินหนีครับผม ตอนนี้ยังร้อนอยู่ครับร้อนอบอ้าวมากครับ ร้อนมากๆเลยครับผม ร้อนจริงๆครับเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำอีกแล้วครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่สาม อาบครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ร้อนจริง เดี๋ยวมันบินหนีครับ นี่ครับวันนี้เราก็ ต้องนอนนอกบ้านนะครับ
ร้อน
ร้อนมากๆครับอยู่ไม่ได้เลยข้างในบ้าน บ้านอยู่ไม่ได้ครับ
พ่อ
ถอดเสื้อ
ทำไมไม่เอาอันนี้ปูล่ะ
ไหนมันร้อนลูกมันร้อนเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นที่นอนของเรา
แล้วก็โล่ง แล้วก็นี่อีกหนึ่ง
ครับ แล้วก็เรามาเปิดด้วย
เอานี้
แล้วก็มี
มุ้ง
กางมุ้งด้วยครับดึกๆเดี๋ยวยุง นะครับดึกๆได้อยู่ นอนไม่ได้เหมือนเดิมครับผม
ห่างกันมาก
สำหรับคืนนี้เราต้องนอนนอกบ้านนะครับผม นอนกับน้อง เจ้านายสองคน ถูก
ยา
โอเค เดี๋ยวเราสายไฟมา เปิดพัดลม ก็ไม่ได้ เอาสายไฟมาเสียบปลั๊กตรงนั้นแล้วก็เปิดพัดลมเลย โอ้ร้อนร้อน
ร้อนมากเออ
ร้อนจริงๆอ่ะคลิปนี้ก็ ได้ดูการนอนนอกบ้านครับผมของพวกเราครับ <laughs> นอนสองคน เดี๋ยวเอาพัดลมมาก่อน เดี๋ยวใส่ไฟมาก่อน
จ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดไลค์กดแชร์
จบเพียงเท่านี้
เป็นกำลังใจให้กับ ช่องนานายด้วยนะครับผม ส่วนของปุ้ยก็ ทำอะไร ทอผ้าไหมครับทอผ้าไหม ทอผ้าไหม ทอผ้าไหมทอผ้าไหม
ทอลายอะไรแม่
ทอลายช้าง
ลายช้าง
โอเค กลับไปกลับไปมาแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวน้ำมาหรอก
มาอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเตรียมที่นอนแล้วครับผม นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับแล้วพบใหม่ครับคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม น้ำไม่